น้อยนี่นะอู้แม่ฮักเมามามืออืมโอ้แต่ว่าวันซืนนี่โอ้คนเนี้ยกูสาวคนเนี้ย
เออนี่เมินขนาดไหน
ไอ้หยังนะแม่ฮักเขาแม่ฮักเขาแม่คือเขา
กะเฮาเป็นสาวเคินมาเมื่อหลายปีก้มพอสลีปออกหาส่องปองกะเฮานอนคนเดียวมันอะหยังมาง้อมันบ่มีกู้ก็มันหนาวอกหนาวใจอะก็ใครได้ผัวแป้งหอมฮักคำตวมน้องฮักจะไปซอตังใด นายปีนายลำบากหัวใจแห่แต่เหียว่า
โอ้เป็นสาวเท่าอีแม่เฮ้ยอายุปจะสี่สิบบ่มีผัวแต่บ่เดียวเขียมเขียมผัวนี่นะอีชีจันนะข้างบ้านนั่นนะจะเปลี่ยนผัวเดือนละเดียนี่จะผัวโอยเดี๋ยวมานะ จังนี่มันมาอวดผัวมันมา มา
เออ ใส่เสื้อแดงมาละฮัน อืม เดี๋ยว สบายดีกันนะเป็นยังอ่ะ
อย่างอีก ยุงครบกะอ้าวกูไม่ยัง
ยุงครบบัดเหมือนงูครบนี่อีก
จะว่าอย่างก็ว่ามาว่าต้องมาตั้งกุหลาบเก้าดาวอะฮะ
จ้าช่วงนี้รับบ่อิ่มผัวนะกะ
ตี ตีหน้าไงเอานี่คือหัวตี
ก็ต้องมีอะผัวแม่มีแล้วปวดหัวบ่ดีบ่ดี
ขอกำขอว่ากำแม่นี่จะปะจะสี่สิบนี่ก็บอกมีผัวเต้าบ่เด็กเนี่ยนะแม่นะหักมาหัวใจละอ่อนอยู่คนหนึ่งละอ่อนน้ำมดตาใส ไอ้น้ำแบบอู้ อย่าอู้แม่หักเมามามือน้อยนี่นะ
เออนี่เมินขนาดไหน
อืมโอ้แต่ว่าวันซืนนี่มาได้ เอาโน่นมา มาละมาละ
เฮียใดเนี่ยใจเต้นใจจุ้มจุ้ม
แม่ตื่นเต้นแม่ตื่นเต้น
สาวลับเจ้ากินจิ้นกระป๋อง บ่าวเตี้ยวกลางกองกินลาบลู่เหลา
เสียงกัดเสียงเย็นยังน้ำลวกไก่
สวัสดีครับผม
ไผ่ที่ว่าฮักเมาฮะนะ
มานะ
ที่ว่าฮักเมาฮะกะ
มานะ
ที่มักเปิ้ลนี่คือคนนี้กะ
อืม
คือใครได้คนนี้
โอ้ คนเนี้ยกูสาวคนเนี้ยกูได้คนเนี้ยถามเปิ้ลกินข้าวแล้วยัง
น้องกินข้าวหรือยัง
ยังไม่ได้กินเตื้อ
เปิ้ลกินกับอย่างมา
กินกับยังมา
อยู่บ้านที่ไหน
โอ้ถามมันเตอะ
มาจะได้จะลูก
ขี่รถเครื่องมา
โอ้ยฝนก็จะตกตัวมาแล้วเที่ยงจะอีกมันกลับตุกกลับง่าฝนจะตกฮะปีว่าไปไปเอารถไปลูกปะเออ นี่เลยใครได้รถกันใดเอาเลยว่าฮะ
ไอ้ไอ้เลิศไปเข้าไปตังในพอก่อนกันเออเฮ้ย
เออไปเอาหน้าไปสูบ ไอ้หยังนะ
รถสี่ล้อเลยกะ
สี่ล้อกันอย่าง
รถยนต์เลยกะ
รถจนเลยกะแม่ฮักเขาแม่ก็ต้องให้เขาแม่ฮักเขา
คบกันมาสิบปีเมี่ยงกำยังไม่ได้กินเลยนะ
แม่ฮักเขาแม่ฮักเขาแม่ฮักเขา เจ้าซื้อรถกันหนึ่งเจ้าใส่ถุงแซวเลย
รถเก๋งรถกระบะ
รถเก่งเจ้าเออเออเออใส่ถุงแซวเลยเอาอันใดกะเอา ลูกอ่ะ
เอาคันนี้หรือคันนี้ดีครับ
เลือกบัตรถูกเลยเอาเอาสองคันเลยได้ก่อน
สองคันเลยเหรอ
เปิงใจกูล่ำไอ้น้อยเอาสองกันแล้วนะดีแล้ว อันหนึ่งไปกาหนึ่งไปโรงเรียน
จะไปไปสุยมัน จะไปไปสุยมันอีนี่
เอากันนี่พอกันนี่
อ่ะอ่ะไหนๆกันไหนๆละ
เอออ่ะ
พอก่อนอ่ะว่ากันใดก็งามอ่ะ
Yaris X Urban Toyota Yaris X Urban ชุดแต่งใหม่ล่าสุดดีไซน์สปอร์ตพรีเมียม ส่วนภายนอกดีไซน์โฉบเฉี่ยวสะท้อนความสปอร์ต ด้วยโช้คอัพและสปริงแบบยกสูง สามสิบ มิลลิลิตร เอามิลลิลิตร มิลลิเมตร พร้อมสเกิร์ตรอบคันสไตล์ Urban Crossover มาเพียงต่ออันนะคะ จัดเต็มด้วยล้ออลลอยปัดเงา สิบหก นิ้ว คิ้วซุ้มล้อ และสัญลักษณ์ X Urban ท้ายรถโดดเด่นสุดบนท้องถนนบอกเลย ภายในตกแต่งด้วยโทนสีแดง Terra Rosa พวงมาลัยแบบ Soft Touch หุ้มหนังชนิดนุ่มพิเศษ เบาะหนังสีทูโทนเดินด้ายลายพิเศษอีหว่า มาพร้อมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกและระบบความปลอดภัยที่ครบครัน อืมไปมาป้อนนะเจ้าประหยัดน้ำมันสูงสุดในราคาที่คุ้มค่า ง่ายต่อการเป็นเจ้าของ ซื้อ Yaris และ Ativ ทุกรุ่นวันนี้ เลือกรับข้อเสนอพิเศษ ฟรี ประกันภัยจั้นหนึ่ง พร้อมจ่วยผ่อนเดือนละ สองพัน บาทนาน สิบสอง เดือน หรือว่าเลือกลุ้นรับดาวเริ่มต้น ศูนย์ บาท อืม สู่เขาอินเลยจากอู้เสียงส่วงแบบสุด ลุ้นรับโจกใหญ่ใต้ปีสำหรับลูกค้าที่ออกรถยนต์โตโยต้ากุ๊กรุ่น หรือว่าแนะนำเปิดให้มาซื้อรถยนต์โตโยต้าลุ้นไปเลยจากรางวัล iPhone สิบสาม Pro Max หรือ iPad สองร้อยห้าสิบหก จิก และส่วนลดสำหรับแลกซื้อรถหรือสินค้าอื่นๆในโชว์รูมรวมพันรางวัล มูลค่ารวมกว่า สิบ ล้านบาท อีว่าขัดใจเปิดถึงสิ้นปีมออันนะคะ
ถึงเวลาแล้วเนาะที่เขาจะเสียงสตังค์
ซื้อรถ ตังไผ่ที่ซื้อเนี่ยสตังฮาวแต่ขายได้รถ
เอา ปัจจัยเออเอาปอบแล้วน้องแล้วน้องอุ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป น้องมันเปิงใจสองกัน
โอ้จะไปไปซุยอ่ะ
มันกันมันต้องสองกัน
ไปซุยอ่ะไปซุยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
หนึ่งเจ้า
ใส่อ่ะใส่อ่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปี้อ่ะยากให้น้องปั่นนี้แล้วน้องห้ามฮักปี้แล้วยัง
ฮักฮัก
ฮักละกันอุ้ยก็ใจฮัก
เป็นฮัก
ฮักพี่แต่กะฮักแต่นะ
เออฮักผมฮักพี่เหมือนแม่ครับเหมือนแม่ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
เออ เฮ้ยกูซื้อหัวอย่างมาถูกจะอีก
อู้ออกมาได้ได้บ่ได้งานละ
เปิงใจ ไปไปจ่ายเงินเดี๋ยวน้องจะไปซื้อกาแฟกันเนอะ
ว่ามันแปลกแปลกมันแปลกแปลกนะรอกูจะไปผ่าจานก่อนกูจะไปผ่าจาน
ชีวิตที่มีแต่เรื่องความทุกข์ก็อยากให้มันเป็นเรื่องสนุกจะไปเมาทุกข์คือมันทำร้ายจิตใจ วันใดใคร